รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการก้าวไกลกรมวิชาการเกษตรครับเราพบกันทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้เลยครับตี 5จนถึงตี 5:30ทางพัฒนาทีวีครับวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปรู้จักนะครับกับประโยชน์ของถั่วเหลืองนั่นเองครับเจ้าเมล็ดตัวจิ๋วแต่แจ๋วอันนี้เลยครับปัจจุบันนี้ครับถั่วเหลืองนั้นหลายคนนั้นรู้จักถึงประโยชน์ของเขามากมายนะครับจริงๆแล้วถั่วเหลืองนั้นมีโปรตีนมากกว่าถั่วในหลายๆประเภทก็ว่าได้นะครับสามารถเป็นเกราะป้องกันมะเร็งได้อีกด้วยและที่สำคัญครับแม่ถ้าพูดถึงรสชาติแล้วก็หอมอร่อยอย่าบอกใครเลยทีเดียวครับด้วยเหตุผลนี้เองนะครับมนุษย์เราจึงได้สร้างสรรค์นะครับนำถั่วเหลืองนี่แหละครับนำมารับประทานแล้วก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเยอะแยะมากมายทำให้ปัจจุบันนี้ครับความต้องการถั่วเหลืองของทั่วโลกนะครับมากมายถึง200ล้านตันต่อปีเลยทีเดียวครับแม่มากมายสักขนาดนี้แล้วนะครับเราไปติดตามเรื่องราวของถั่วเหลืองกันเลยครับ ประเทศไทยเรานั้นขึ้นชื่อว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวการเพาะปลูกพืชผลต่างๆนั้นมีความเจริญงอกงามผลผลิตดีเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคครับโดยเฉพาะถั่วเมล็ดเล็กๆอย่างถั่วเหลืองนี่แหละครับซึ่งผู้บริโภคมีความต้องการสูงหากแต่กำลังการผลิตนั้นไม่เพียงพอต่อความต้องการภายในประเทศครับในแต่ละปีจึงต้องนำเข้าถั่วเหลืองจากต่างประเทศมากถึงเกือบ2ล้านตันเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุตสาหกรรมการผลิตน้ำมันถั่วเหลืองครับ
ธุรกิจของเกี่ยวกับถั่วเหลืองในประเทศไทยเนี่ยมีความสำคัญต่อประเทศไทยมากนะครับ เพราะว่าถั่วเหลืองเนี่ยเป็นพืชที่เมล็ดของมันเนี่ยนำมาสกัด เราจะได้ทั้งน้ำมันแล้วก็ กากถั่วเหลือง ตัวน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยเราเองเราก็นำมาใช้ใน การบริโภคนะครับไม่ว่าจะเป็นการบริโภคในครัวเรือนนะครับตลอดจนไปทำอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมทูน่ากระป๋อง หรืออุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับสี ในขณะที่ตัวกากถั่วเหลืองหรือเนื้อถั่วเหลืองเนี่ย ก็จะเป็นแหล่งของโปรตีน จะเป็นวัตถุดิบของอาหารสัตว์ ประเทศเราเนี่ย มีการส่งออกถั่วเหลืองนะครับแต่ในปริมาณที่ค่อนข้างน้อยมากนะครับมูลค่าที่ส่งออกเนี่ยอยู่ปีหนึ่งไม่ถึง 50 ล้านบาท แต่ว่าบ้านเราเนี่ยมีความต้องการใช้ถั่วเหลืองเนี่ยปีหนึ่งประมาณ 2 ล้านตัน สมาคมของเราเนี่ยเป็นสมาคมที่ เราดูแลเกษตรกรผู้ปลูกถั่วเหลืองนะครับ เพราะว่า สมาคมเป็นผู้นำเข้าหลักของถั่วเหลืองจากต่างประเทศ เราได้มีการตกลงกับรัฐบาลไว้ว่าในการที่รัฐเนี่ยอนุญาตให้เรานำเข้าเนี่ยเราก็จะรับผิดชอบในการซื้อ ถั่วเหลืองที่ผลิตได้ในประเทศเราเนี่ย ทุกเม็ดในราคากลไกตลาด ดังนั้นเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนให้เกษตรกรเนี่ยลองพิจารณาในการเริ่มปลูกถั่วเหลืองหลังนาข้าว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรัฐเองเนี่ยก็ต้องส่งเสริมนะครับ เพราะว่าเรื่องของสายพันธุ์ เรื่องของความรู้ความเข้าใจนะครับ อันนี้รัฐต้องช่วยดูแล ในฝั่งของการตลาดเนี่ยจริงๆสมาคมหรือว่าสมาคมถั่วเหลืองของเรา หรือว่าสมาคมอื่น ๆ หรือผู้บริษัทต่างๆเนี่ย ยินดีที่รับซื้ออยู่แล้ว เพราะว่าถั่วเหลืองบ้านเราก็เป็นถั่วเหลืองที่ยังมีคุณภาพที่ดี
คุณผู้ชมครับปัจจุบันการแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารจากถั่วเหลืองมีค่อนข้างหลากหลายนะครับที่เป็นอุตสาหกรรมยอดนิยมก็คือการสกัดน้ำมันถั่วเหลืองและยังมีการแปรรูปที่แบ่งได้2ประเภทครับคือผลิตภัณฑ์ถั่วเหลืองที่ผ่านการหมักเช่นซอสถั่วเหลืองซีอิ๊วเต้าเจี้ยวผลิตภัณฑ์ถั่วเหลืองที่ไม่ผ่านการหมักเช่นเต้าหู้น้ำเต้าหู้เป็นต้นครับซึ่งหลายๆผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้นะครับก็เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายจะเห็นได้ว่าถั่วเหลืองนั้นเป็นพืชอาหารที่มีความสำคัญผมจึงอดไม่ได้นะครับที่จะมาที่นี่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรลพบุรีสถานที่วิจัยและพัฒนาปรับปรุงถั่วเหลืองสายพันธุ์ใหม่นี่แหละครับ มาอะไรกัน มาดูหน่อย โอ้ โห อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ครับผมอยู่กับอาจารย์อานนท์นะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่มาวิจัยในเรื่องของถั่วเหลืองนี่แหละ นะครับอย่างพันธุ์ถั่วเหลืองที่ เรากำลังศึกษาอยู่นะครับมันมีประโยชน์ยังไงบ้าง
ถั่วเหลืองพันธุ์นี้นะครับก็คือพันธุ์ถั่วเหลืองพันธุ์ลพบุรี 84-1 นะครับ
ครับ
เราเน้นทางด้านการแปรรูปอาหารของมนุษย์เป็นหลักนะครับโดยเฉพาะการแปรรูปเป็นน้ำเต้าหู้นะครับหรือน้ำนมถั่วเหลืองนะครับซึ่งได้ผ่านการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรเมื่อ ปีที่ผ่านมาครับก็คือปี 2554 ที่ผ่านมาเนี่ยครับ
แล้วมีการเขาเรียกว่ามีการเผยแพร่ให้กับเกษตรกรอย่างไรบ้าง
ตอนนี้เราก็ส่งให้บริษัทที่เป็นผู้ผลิต ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองรายใหญ่ๆครับเขาทดสอบคุณภาพดู
ครับ
ซึ่งเขาก็ตอบผลการทดสอบเขามาคือเขายอมรับนะครับตอนนี้เราก็จะส่งให้เครือข่ายเกษตรกรภายใต้บริษัทเหล่านี้นะครับเนื่องจากเราต้องการให้ ไอ้ถั่วเหลืองพันธุ์เนี่ยครับกระจายพื้นที่ปลูกให้ไวที่สุดนะครับ
ครับอาจารย์ครับผมถามอาจารย์นิดนึงผมเดินเข้ามาเห็นทุบกันใหญ่เลยนะฮะตอนนี้ก็ทุบกันตอนนี้ก็ทำการเด็ดคัดเลือกกัน
ครับ ครับผม ครับ
ขั้นตอนทั้งหมดนี้เขาคือขั้นตอนอะไรบ้างฮะ
คือหลังจากเราเก็บเกี่ยวผลผลิตจากแปลงมาแล้วนะครับแล้วก็จะมาทุบหรือใช้เครื่องสีก็ได้นะครับแต่กรณีที่เราทุบตรงนี้ก็คือเราต้องการให้เมล็ดพันธุ์มีรอยร้าวน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้
ครับ ครับ มันจะมีการแบบแตกเสียหายในส่วนของเมล็ดไหมฮะการทุบแบบนี้
ค่อนข้างน้อยมากครับเมื่อเปรียบเทียบกับใช้เครื่องสีนะครับเครื่องสีถ้าความเร็วรอบมากๆเมล็ดอาจจะร้าวได้ซึ่งเราจะมองด้วยตาเปล่าค่อนข้างยากตรงนี้
ครับ ครับ คาดว่าต่อไปจะมีการพัฒนาเทคโนโลยีตัวนี้ไหมฮะ
ก็ตอนนี้ก็มีรถสีขนาดเล็กอยู่ครับก็จะช่วยลดการร้าวของเมล็ดได้ค่อนข้างดี
ครับ เวลาตีนี่ไม่ยากใช่ไหมฮะนะฮะผมขอลองตีได้ไหม มา ช่วย นะครับเราจะดูได้ไงว่ามันได้แล้ว
ครับเราก็จับดูครับเดี๋ยวหยุดแป๊บนึง
ครับเดี๋ยวผมหัวเลยอาจารย์
แล้ว ถ้ามันนิ่มหรือมันแตกพอที่สมควรเราก็จะรู้ครับ
อันนี้ถือว่านิ่ม
อัน ยังครับอันนี้ต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงครับ
ยัง ประสบการณ์นิดนึงนะ
ครับผม
อาจารย์ครับอย่างถั่วเหลืองแต่ละพันธุ์แต่ละชนิดแบบนี้นะครับมันเอาไปทำแปรรูปได้หลากหลายไหมหรือว่ามีเหมือนกันมันแยกไหมฮะ
ก็ปัจจุบันประเทศไทยยังไม่ค่อยแยกกันเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ก็คือที่ผ่านๆมาวัตถุประสงค์ของการปรับปรุงพันธุ์นะครับก็จะเน้นเรื่องทางด้านเปอร์เซ็นต์โปรตีนและเปอร์เซ็นต์น้ำมันในเมล็ดเป็นหลักนะครับสำหรับพันธุ์ลพบุรี
ครับ
84-1 เนี่ยครับ
ครับ
เมื่อผ่านการทดสอบ
ครับ
คุณภาพจะดีกว่าพันธุ์ที่มีอยู่เดิมโดยเฉพาะพันธุ์เชียงใหม่60 หรือสจ4ที่เกษตรกรยังใช้ปลูกกันค่อนข้างเยอะอยู่ ตอนนี้ก็คือคัดแยกเปลือกนะครับแล้วก็ต้นที่เกิดจากการทุบเมื่อกี้ครับแล้วก็ จะได้เมล็ดที่มีค่อนข้างมีฝุ่นนะครับแล้วก็มีเศษเปลือกเศษซากของต้นถั่วปนนะครับซึ่งตรงนี้มัน
ครับ
ยังต้องเข้าสู่กระบวนการหลายขั้นตอนครับพอได้จากตรงนี้เราก็จะเอาไปฝักนะครับเพื่อแยกส่วนที่เบาหรือส่วนที่เสียออก
ครับ
อันนี้ก็ได้เมล็ดพวกที่ยังเป็นขนาดแตกต่างกันและเมล็ดเสียก็ยังปนอยู่นะครับ
ครับผม แล้วต้องแยกอีกรอบหนึ่งไหมฮะ
ใช่ครับจากนั้นเราก็จะเอาเครื่องเป่าครับเป่าเอาเมล็ดที่เบาออกแล้วจากนั้นก็จะใช้คนนะครับคัดเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์หรือเมล็ดที่ย่นเมล็ดที่ร้าว
แบบนี้จะทิ้งแบบนี้จะทิ้งเลยนะฮะ
ใช่ครับทิ้งหมดครับ ครับผมครับผม
มันทิ้งอย่างเดียวได้ไหมเราสามารถเอาไปทำเป็นอย่างอื่นได้ไหม
ได้ครับก็จะทำส่งเป็นโรงพวกอาหารสัตว์ได้ครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันที่แปลงกันดีกว่านะครับว่าหน้าตาจริงๆแล้วอ่ะ
ครับ
ของถั่วเหลืองพันธุ์ลพบุรี84-1เป็นอย่างไร
ครับผม
ปลูกยากหรือเปล่า ทดลองปลูกจะได้ไหมนี่ไปดูกันครับ
ครับได้ครับ
คุณผู้ชมครับระหว่างทางนะครับ เดินมาที่เราจะไปที่แปลงนั้นก็สังเกตเห็นว่าถั่วเหลืองก็จับใส่กันในกระสอบนี่แหละ
ครับผม
นะครับ แต่มีที่มาที่ไปด้วยทำไมต้องมาวางแบบนี้ครับ
คือนี้ก็พอหลังจากเราไปสุมไอ้ที่เราเกี่ยวไว้นะครับ ก็จะมีความชื้นหน่อยหนึ่ง
ครับ อืม
เราก็จะใส่กระสอบเพื่อให้เวลาทุบมันอย่างเมื่อกี้ครับ มันจะทุบได้ง่ายขึ้นนะครับเนื่องจากถ้ามันเหนียวเนี่ยมันจะทุบออกยาก
อืม
ดังนั้นเราจะตากแดดสัก
อืม
2-3 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ไล่ความชื้นออกก่อน
ครับ
เราถึงเข้าไปให้ทุบขั้นตอนต่อไป
เกษตรกรมาทำอะไรกันครับวันนี้
ครับตอนนี้กำลังเก็บเกี่ยวถั่วเหลืองครับ เพื่อใช้ทำเป็นเมล็ดพันธุ์ครับ รุ่นต่อไป
ปกติแล้วเกษตรกรที่เขาเลือกปลูกพันธุ์นี้
ครับ
นะฮะ สาเหตุมาจากอะไรฮะ
ก็คือสาเหตุตอนนี้ก็คือ 1 ราคาถ้าเป็นแปรรูปเป็นอาหารจะได้ราคาดีกว่าการเอาถั่วเหลืองไปเพื่อใช้ในการสกัดน้ำมัน หรือทำเป็นอาหารสัตว์
ผมเห็นแบบนี้แล้วเกษตรกรที่เขาเก็บแล้วเขาลงแปลงอะไรแบบนี้นะครับมันมีช่วงฤดูกาลของเขาไหม
ครับ มีครับถ้าเป็นที่ลพบุรีนะครับ ก็จะมีช่วงฤดูปลูกที่เหมาะสมของเขา2ฤดูนะครับก็คือช่วงแล้งก็คือช่วงประมาณกลางธันวาถึงต้นมกรานะครับ
ครับ
ก็จะเก็บเกี่ยวช่วงประมาณนี้ครับต้นปลายมีนาถึงต้นเมษาประมาณนี้ครับ
อืม ครับ
และอีกช่วงหนึ่งที่เหมาะสมก็คือช่วงตั้งแต่ต้นกรกฎาถึงปลายกรกฎาซึ่งเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับถั่วเหลืองในบ้านเราส่วนใหญ่ครับผม
ครับ ครับผม ลักษณะเด่นของพันธุ์ลพบุรี 84-1 คืออะไรฮะ
จะมีลักษณะกลิ่นเหม็นเขียวค่อนข้างน้อยถึงน้อยมากนะครับ
ครับ
เมื่อเปรียบเทียบกับพันธุ์ที่มีอยู่ในบ้านเรา บางที่พันธุ์ลพบุรี 84-1 เนี่ยก็ยังให้ผลผลิตสูงกว่าพันธุ์ที่เกษตรกรปลูกอยู่เดิม นะครับ
พื้นที่ไหนที่มันเหมาะสมกับการปลูกถั่วเหลืองในบ้านเราฮะ
ถ้าเป็นถั่วเหลืองปัจจุบันที่ปลูกอยู่เดิมก็มีที่ภาคเหนือนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนนะครับแล้วก็มีภาคอีสานนะครับภาคอีสานตั้งแต่เลยจังหวัดขอนแก่นชัยภูมิแล้วก็เลยขึ้นไปช่วงนี้ครับที่ก็ยังปลูกถั่วเหลืองกันอยู่
ครับ
ตอนนี้ภาคกลางก็พื้นที่ปลูกถั่วเหลืองก็ลดลงค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากพืชอื่นเข้ามาทดแทนค่อนข้างเยอะแล้ว
ครับ คือมีบทบาทมากกว่าถั่วเหลืองเหมือนกันเถอะ
ใช่ครับ
นะครับจริงแล้วดินต่างๆมีส่วนประกอบไหมฮะหรือว่าฤดูกาลพื้นที่ภูมิอากาศต่าง
นะครับก็ส่วนใหญ่สภาพอากาศนี่ก็มีส่วนนะครับต่อการเจริญเติบโตของถั่วเหลืองนะครับดังเช่นถ้าปลูกแล้วฝนตกทันทีหลังจากปลูกเนี่ย
ๆครับ อืม
อัตราการเน่าของถั่วเหลืองในดินจะสูงมากเนื่องจากถ้าปลูกฝนตกคืนนั้นเต็มๆเนี่ยครับก็จะทำให้เมล็ดในดินนี่จะบวมแล้วได้รับน้ำเกินไปแล้วจะทำให้เมล็ดอัตราการเน่าในดินค่อนข้างสูง
ครับ อืม ครับถือว่าพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ใหม่นะ
นะครับ ใช่ครับ
ฮะลพบุรี 84-1 มีเกษตรกรให้ความสนใจแล้วก็มาเรียนรู้กันเยอะไหมครับ
ใช่ ก็มีเกษตรกรโทรมาถามรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับคือตอนนี้เราก็พยายามเร่งผลิตเมล็ดพันธุ์ให้ ตรงตามความต้องการของเกษตรกรให้ไวที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ
ครับนะฮะสำหรับเกษตรกรท่านไหนนะครับที่มีพื้นฐานความรู้ในเรื่องของการปลูกถั่วเหลืองอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ครับ
นะฮะทุกอย่างคือเหมือนเดิมเลยทำทุกอย่างเหมือนเดิม
ใช่ครับใช่ครับปกติ
นะแค่ลองทดลองเปลี่ยนเป็นพันธุ์ใหม่ดูแล้วกันเป็นพันธุ์ลพบุรี 84-1
ใช่ครับ แค่นั้นเองครับ
นะฮะรับรองผลเป็นยังไงบ้างครับ
ผลก็คือ ผลผลิตตอนนี้ไม่แตกต่างพันธุ์ที่ปลูกอยู่เดิมแน่นอนครับ นะครับ
อาจารย์ครับเดี๋ยววันนี้ผมต้องไปขอสัมภาษณ์สักหน่อยละ
ได้ครับ
สำหรับเกษตรกรนะครับที่สนใจที่จะมาเรียนรู้สำหรับพันธุ์นี้นั่นเอง
ได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องของเกษตรกรครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องว่าพันธุ์ถั่วเหลืองพันธุ์นี้มันไม่เหม็นเขียวจริงหรือเปล่านะครับ
ฮะ ครับ
ตอนนี้ผมก็ให้ทีมงานนะครับลองทำน้ำนมหรือน้ำเต้าหู้นะครับให้ลองชิมดูนะครับว่ามันเหม็นเขียวจริงหรือไม่
คือน้ำนมถั่วเหลืองว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
นั่นแน่ คุณผู้ชมครับผมเคยทานนะฮะตอนสมัยประถมนี่ล่าสุดเลย
ครับ
พอโตมาขนาดนี้นะไม่เคยทาน
ครับ
อย่างเงี้ยคั้นสดๆ
ลองชิมดูครับ
ที่บอกว่าไม่เหม็นเขียวจริงหรือเปล่า
ว่า ใช่ครับ
เดี๋ยวไปเทสกันครับมาเลยครับ
ครับผมเชิญครับ ให้คุณกบลองชิม
ครับ
น้ำเต้าหู้นะครับที่ทำจากไอพันธุ์ลพบุรี 84-1 เมื่อกี้นะครับ
ครับผม
ว่าเห็นบอกว่าไม่ได้ชิมน้ำเต้าหู้มา30 ปีนะครับ
30 ปีครับ
ครับลองชิมดูครับ
<laughs> อย่างแรกนะครับคุณผู้ชมครับขอดมก่อน ที่บอกว่า
ครับ
ไม่เหม็นเขียว
ครับผม
จริงหรือเปล่า ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวเลยนะฮะ
ครับ
มีกลิ่นน้ำเต้าหู้เหมือนเราย้อนมองกลับไปเมื่ออดีตเมื่อ30 ปีที่แล้วโอ้โหลำนำยาวสักขนาดนี้
อ๋อครับ ครับ
ชิมซะหน่อย แม่ รสหวานกินง่าย
ครับ ครับ
แม่บ้านซื้อติดบ้านกันเป็นประจำนะครับไม่ใช่ครับนี่น้ำเต้าหู้นะครับที่ผ่านกรรมวิธีแบบนี้ผมทราบมาว่าผลงานวิจัยชิ้นนี้ได้วิจัยร่วมกับ
ครับ ครับ ครับ
หน่วยงานของเอกชนด้วย
ใช่ครับก็เราก็จะส่งให้บริษัทเอกชนนะครับเป็นคน
ครับ
ทดสอบทางด้านกลิ่นให้เราเนื่องจากเขาทำเชิงอุตสาหกรรมนะครับแล้วเรื่อง tester เขานี่ เชื่อถือได้มากกว่านะครับดีกว่าเราใช้คนในศูนย์ของเราเองนะครับ
ครับ
เขาจะเป็นมืออาชีพทางด้านการชิมหรือการดมกลิ่นมากกว่าเราค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้เราก็ส่งให้
ครับ
บริษัทนะครับเอกชนทดลองให้หลายๆปีนะครับจนเรายืนยันผลได้ว่ามันมีกลิ่นเหม็นเขียวน้อยกว่าพันธุ์อื่นๆที่มีอยู่ณปัจจุบันนะครับ
ครับ ครับถือว่าพันธุ์นี้นะลพบุรี 84-1 เนี่ย
ครับ
มีกลิ่นเหม็นเขียวที่น้อยที่สุดเท่าที่เคย
ครับ
ทำการทดสอบมานั่นเอง
ใช่ครับครับ
เขามีการลงมาช่วยเหลือในส่วนของเกษตรกรอย่างไรบ้าง
ก็คือส่วนหนึ่งหลายๆบริษัทเขาก็จะมีเกษตรกรเครือข่ายภายใต้บริษัทเขานะครับก็คือเขาไปส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกนะครับแล้วก็รับซื้อผลผลิตคืนนะครับซึ่งเขาจะได้พันธุ์ที่เขาต้องการมากกว่านะครับดีกว่าไปซื้อพันธุ์ที่เขาไม่รู้จักนะครับพอไม่รู้จักคุณภาพก็ทางด้านเวลาไปทำผลิตภัณฑ์ก็จะน้อยกว่า
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
เกี่ยวชนะแม่เกี่ยวย่นย่นสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้โหนะฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับผมอยู่กับอีกหนึ่งเกษตรกรนะครับที่เรียกว่ามาเรียนรู้นะครับในส่วนของถั่วเหลืองนี่เอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับปกติก็คือทำถั่วเหลืองอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
ตอนนี้เพิ่งเริ่มมาค่ะ
ทำไมเราไม่ปลูกอย่างอื่นทำไมหันถึงว่าคิดว่าเราจะปลูกถั่วเหลืองดีกว่ามันน่าจะได้ดีหรือว่ายังไง
น่าจะได้ดีค่ะ
ปกติเคยทำอะไรมาก่อนฮะ
ก็ทำค่ะทำถั่วเหลืองแต่พันธุ์อื่นนะคะ
เป็นพันธุ์อื่น
ค่ะ
ผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับถั่วเหลืองของคุณพี่ฮะ
อันพันธุ์ที่เคยทำใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ผลผลิตจะสู้ทางนี้ไม่ได้นะคะ
อ๋อเขาว่ากันอย่างนั้น
ค่ะ
นะครับอย่างของพี่นี่ทำถั่วเหลืองทั้งหมดพื้นที่เท่าไหร่ฮะ
อันนี้ก็ประมาณ10 ไร่นะ
10 ไร่นะฮะทั้งหมดนี่ประมาณ10 ไร่เป็นถั่วเหลืองหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
เวลาทำถั่วเหลืองเมื่อก่อนนี้เขาเอาไปขายที่ไหนกันนะ
เขาก็จะส่งทำที่ทางอุตสาหกรรมเขามารับซื้อที่ทำน้ำมันนะคะ
อย่างพันธุ์ที่กำลังศึกษาอยู่นี้นะครับคือพันธุ์อะไรครับ
ค่ะ พันธุ์ลพบุรี 84-1 นะคะ
มันเป็นพันธุ์ที่คล้ายกับพันธุ์เก่าที่พี่ปลูกไหมพันธุ์นี้
มันก็ไม่คล้ายนะคะอันนี้ไว้สำหรับนำทำน้ำนมถั่วเหลืองนะคะ
ฮะ อ๋อเป็นอีกพันธุ์หนึ่ง
เป็นอีกพันหนึ่งค่ะ
ความคาดหวังต่อไปคิดว่าถั่วเหลืองพันธุ์นี้นะฮะ จะเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะ
ว่าดีแน่ๆแล้ว
ว่าดีแน่ๆเลยค่ะ
ว่าดีแน่ๆแล้วนะฮะนี่เป็นอีกหนึ่งความมั่นใจนะครับว่าถั่วเหลืองพันธุ์ลพบุรี
ค่ะ
84-1 นะครับเป็นอีกหนึ่งพันธุ์ที่เกษตรกรนั้นน่าจะไปทดลองกัน
ค่ะ
นะครับวันนี้ครับขอบพระคุณพี่มากครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับผมจะพาคุณผู้ชมครับไปรู้จักกับอีกหนึ่งเกษตรกรนะครับผู้ปลูกถั่วเหลืองนี่แหละครับและตอนนี้ครับเขาก็ได้ข่าวว่ามีถั่วเหลืองพันธุ์ใหม่นะครับลพบุรี 84-1 เขาจะสนใจหรือเปล่าเดี๋ยวมาถามเขากันครับ สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับแนะนำตัวครับ
ชื่อมนูญคำชำนาญครับผม
พี่มนูน
ครับผม
นะครับก็เป็นหนึ่งเกษตรกรนะครับผู้ปลูกถั่วเหลืองนั่นเอง
ครับ
นะครับทำไมพี่มนูนถึงสนใจที่จะปลูกถั่วเหลืองฮะ
ทุกวันนี้ปลูกถั่วเหลืองฝักสดอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็ได้ยินข่าวว่าเขาจะมีถั่วเหลืองพันธุ์ใหม่ออกมาเป็น ถั่วเหลืองพันธุ์ลพบุรี 84-1 ก็สนใจ
ครับ
พันธุ์ใหม่ที่ผมไปดูมาเนี่ยคือการดูแลรักษาค่อนข้างจะง่ายต้านทานโรค
ครับ
แล้วก็ให้ผลผลิตสูง
ครับอย่างพันธุ์ใหม่ที่พี่มนูนบอกนะครับคือพันธุ์ลพบุรี 84-1 นั่นเอง
ครับ
นะครับจากการที่ไปศึกษาเรียนรู้มาแล้วได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ การเจริญเติบโตของเขานะว่า
ครับ
มันดีกว่าพันธุ์เดิมที่ผมปลูกอยู่แล้วเขาค่อนข้างจะต้านทานโรค
ครับ
ใบจุด สิ่งสำคัญคือใบจุดกับแอนแทรคโนสของถั่วเหลือง
ครับ
ก็เลยสนใจที่จะไปหันไปปลูกผม
จะนำไปปลูกเมื่อไหร่
ก็เก็บเกี่ยวรุ่นนี้เสร็จก็จะลงเลยครับผม
ก็เอารุ่นนี้เคลียร์ไปก่อน
ครับผมยังไงถ้ารุ่นนี้เคลียร์ไปแล้วก็ พันธุ์ใหม่ลงเลยครับ
ก็จะช่วงประมาณเดือนไหนฮะ
ก็ ปลายมิถุนา
ช่วงมิถุนา
ครับผมมิถุนากรกฎา
ครับก็จะลงในตัวพันธุ์ใหม่นี้ลพบุรี
ตัวพันธุ์ใหม่เลยครับผม
84-1 นี่แหละ
ครับผม
นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันละกันนะครับว่าถ้าเกิดเรามีโอกาสนะครับจะแวะกลับมาทักทายพี่มนูนแล้วก็ดูผลผลิตเป็นยังไงแต่ว่ามั่นใจขนาดไหนตอนนี้
ครับผม ร้อยเลยเต็มร้อยเลยครับ
เต็มร้อยเลยอ้าววันนี้ครับขอบคุณพี่มนูนมากครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ปัจจุบันเนี่ยคนไทยเนี่ย ก็บริโภคนมถั่วเหลืองเป็นอันดับ 3 ของโลกนะครับ ต่อประชากรต่อหัวนะครับอันดับหนึ่งเนี่ยตอนนี้ก็คงเป็นฮ่องกงอันดับ 2 เป็นเมืองจีนนะครับอันดับ 3 ก็เป็นคนไทยทำให้มีปริมาณของการใช้ถั่วเหลืองเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทั้งประเทศเราเนี่ยนะครับก็จะนำเข้าอยู่เกือบๆประมาณปีละ 2 ล้านตันนะซึ่งปริมาณนี้เป็นปริมาณที่สูงพอสมควร แต่เราเองเนี่ย สามารถที่จะปลูกถั่วนะครับ ได้เพียงแค่ประมาณ 10% เท่านั้นเองนะครับที่เหลือเนี่ยก็ต้องนำเข้าจากต่างประเทศเกือบทั้งหมดเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยทางกรมวิชาการเกษตรเนี่ยเริ่มทำเมล็ดพันธุ์ถั่วเหลืองพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมานะครับแล้วเราเองเนี่ยเราก็ได้ไปทดลองเอามาปลูกแล้วก็เอามาดูในห้องแลบของเราปรากฏว่าก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ใช้สำหรับผลิต นมถั่วเหลืองไวตามิลได้ในอนาคตนะครับณเวลานี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเราสามารถที่จะ พัฒนาพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยแล้วไปปลูกในพื้นที่ต่างๆในประเทศไทยได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ในภาคอีสานเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับเราคงจะมีปริมาณการนำเข้าถั่วน้อยลงนะครับเราคงจะสนับสนุนให้เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะปลูกถั่วพันธุ์นี้แล้วก็มาขายให้เราในลักษณะของการทำ contract farming ได้อีกนะครับแล้วทุกๆปีเนี่ยก็เราก็ทำตลาดส่งออกไปเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอยู่ตลอดเวลาเราก็คงจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการขยายแหล่งผลิต วัตถุดิบในประเทศเนี่ยให้มากขึ้นเพื่อที่จะสนับสนุนเกษตรกรคนไทยเนี่ยให้มีอาชีพให้มีรายได้ที่ดีขึ้นนะครับ
หลังจากที่ได้ชมเรื่องถั่วเหลืองกันไปแล้ว คุณผู้ชมจะเห็นได้เลยนะคะว่า ถั่วเหลืองนั้นมีประโยชน์มากมายเลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นเก็บมาเล่านำมาฝากวันนี้ เราจะมาแนะนำวิธีการสร้างรายได้จากถั่วเหลืองอีกทางหนึ่งค่ะ แล้วก็ยังได้รับประโยชน์จากถั่วเหลืองแบบเต็มๆอีกด้วยนะคะ สิ่งที่เรานำมาฝากในวันนี้เป็นวิธีที่ง่ายแสนง่ายค่ะ ซึ่งก็คือการทำน้ำนมถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้นั่นเองค่ะ อุปกรณ์ประกอบด้วย เครื่องปั่นน้ำผลไม้ ผ้าขาวบาง หม้อหรือกะละมังใหญ่ๆสำหรับคั้นน้ำนมถั่วเหลือง หม้อสำหรับต้มน้ำนมถั่วเหลือง และส่วนผสมประกอบด้วย ถั่วเหลือง น้ำสะอาด น้ำตาลทราย เกลืออีกเล็กน้อยค่ะ หลังจากเตรียมส่วนผสมครบแล้วเราก็มาลงมือทำกันเลยนะคะ เริ่มจากนำเมล็ดถั่วเหลืองไปล้างน้ำให้สะอาด และแช่น้ำไว้ประมาณ 5-8 ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นก็แบ่งถั่วเหลืองนำไปปั่นในเครื่องปั่นน้ำผลไม้ คอยเติมน้ำในเครื่องปั่นเพื่อให้ปั่นได้สะดวก แบ่งปั่นไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ แล้วก็เตรียมผ้าขาวบางสำหรับใส่ถั่วเหลืองที่ปั่นละเอียดในภาชนะที่เตรียมไว้ ใส่น้ำสะอาดเพื่อคั้นถั่วเหลืองที่ปั่นละเอียด แล้วก็กรองเอาแต่น้ำที่มีลักษณะคล้ายนมสด นำน้ำนมถั่วเหลืองที่คั้นได้ไปตั้งไฟกลางๆจนเดือด หลังจากเดือดแล้วก็ให้ใส่น้ำตาลที่เตรียมไว้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือเล็กน้อย มันคนอยู่เรื่อยๆนะคะ เพื่อไม่ให้ไหม้ที่ก้นหม้อ จนเดือดอีกครั้งก็ยกลงจากเตาได้ค่ะ แค่นี้ก็สามารถนำไปรับประทานได้แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ชอบหวานก็สามารถเติมน้ำตาลได้ตามความชอบเลยนะคะ รอช้าไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ขอไปลองทำขายสักหน่อยนะคะ ส่วนครั้งหน้าจะมีอะไรมาฝากอีกต้องคอยติดตามชมกันนะคะ คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่า ถั่วเหลืองพันธุ์ลพบุรี 84-1 นิยมแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ใดได้บ้าง ระหว่าง 1. น้ำเต้าหู้ 2. ซีอิ๊วขาว ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมายังรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร กลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ สำนักงานเลขานุการกรม กรมวิชาการเกษตร เขตจตุจักร กรุงเทพ 10900 สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมาที่ถามว่า ศูนย์เรียนรู้ของลุงอ่อนศรีมีชื่อว่าอะไร คำตอบก็คือ ศูนย์เรียนรู้ไร่เทศนันนั่นเองค่ะ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดี 2 ท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการ มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับผู้โชคดี 5 ท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละ 1 เล่ม มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้ครับได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค และต้องการที่จะขยายตลาดให้กว้างออกไปนะครับเพิ่มความนิยมในการบริโภคถั่วเหลืองของประชาชนนั่นเองครับคุณผู้ชมครับถั่วเหลืองนะครับปัจจุบันนี้ก็สามารถผลิตได้ออกมาเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นนำมาทำเป็นไอศครีมนำมาทำเป็นโยเกิร์ตถั่วเหลืองนะครับเนยถั่วเหลืองก็ยังมีครับซึ่งในถั่วเหลืองนะครับก็มีคุณค่าทางสารอาหารเยอะแยะมากมายมีโปรตีนสูงมีแคลเซียมมีฟอสฟอรัสแล้วก็มีวิตามินต่างๆที่ร่างกายต้องการเยอะแยะไปหมดเลยทีเดียวครับโดยถั่วเหลืองเนี่ยนะครับมีประโยชน์มากๆครับในการที่จะช่วยกระตุ้นนะฮะการทำงานของกระดูกช่วยในเรื่องของบำรุงระบบประสาทของเรานั่นเองโอ้โหประโยชน์เยอะแยะมากมายแบบนี้นะครับเรียกได้ว่าถั่วเหลืองนั้นเป็นถั่วสารพัดนึกก็ว่าได้นะครับเห็นประโยชน์เยอะแยะแบบนี้แล้วพี่น้องเกษตรกรนะครับไม่สนใจหันมาปลูกถั่วเหลืองกันบ้างเลยครับสำหรับวันนี้ครับเวลาหมดลงแล้วครับพบกับรายการก้าวไกลกรมวิชาการเกษตรได้ใหม่นะครับทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะครับตี 5จนถึงตี 5:30ทางมุตนาทีวีสำหรับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดินน้ำแดด ย พืชพันธุ์ธัญญาหาร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหล่อเลี้ยงคนไทยมานานแสนนาน ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าสร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเรา จะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอเข้มแข็งไม่ย่อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ